สวัสดีครับ ช่างแตกจักรพงษ์นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตีนผีจักรโพงยกต่ำเวลาเราเหยียบเพื่อที่จะเข้างานนะครับ มันยกต่ำเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากปรับเนี่ยเพื่อนๆให้หันมามองจากตัวเองอยู่ด้านหลังของจักรนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงคานกระเดื่องตรงนี้นะครับ มันจะเป็นคานกระเดื่องยกนะครับ ซึ่งมันจะมีตัวไกด์นะครับที่จะไม่ให้มันยกต่ำยกสูงอยู่จุดนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นประแจเบอร์แปดนะครับ ตัวนี้ถ้าเราหมุนตัวเมียของประแจเบอร์แปดเนี่ยออกนะครับ แล้วก็หมุนหัวน็อตลงนะครับ มันก็จะทำให้ไอตัวคานกระเดื่องนะกดลงได้เยอะขึ้นนะครับ พอกดลงได้เยอะขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้ตีนผียกสูงขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่มีงานที่เป็นงานหนาแล้วอยากจะยกงานเข้าหาใบมีดเลย แต่ว่าตีนผียกต่ำเพื่อนๆก็มาปรับตรงนี้นะครับ พอเราหมุนลงเนี่ยคานยกมันกดได้ต่ำลง มันก็จะทำให้ตีนผียกสูงแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆลองปรับดูนะนะครับ ไม่ยากครับตรงนี้นะครับ ง่ายๆ